ตอนแรกเป็นฝ้าเขียวตั้งแต่
เขียวมากอ่ะ
เมื่อวานสองวันก่อนเนาะ
เขียวเป็นแผ่นเลยอ่ะ มีทีแรกเป็นฝายิ่งกว่านี้อีกเป็นฝาแบบเป็นเป็นฝาเขียวแบบ
ตอนแรกเป็นฝ้าเขียวตั้งแต่เมื่อวานสองวันก่อนเนาะ
เขียวมากอ่ะ เขียวเป็นแผ่นเลยอ่ะ
แล้วก็สาดไบโอชิปไป
ใช่อ่ะ
แล้วก็ไบโอชิปเนี่ยเวลาสาดแล้วเห็นผลดีไหม
ก็เห็นพี่ว่าเห็นผลดีนะพี่ว่ามันเป็นฝาเขียวเขียวใช่ใช่
เป็นฝ้าเขียวๆใช่ไหม คือถ้าเราเห็นปัญหาอย่างเงี้ยเราสาดปุ๊บมันก็จะ
ใช่จะถามจะถามน้องเขาตลอดน้องบอกสาดเลยพี่
ค่อยๆ drop ลง เออ เออ
เย็นพี่ก็สาดเพราะว่ากลางคืนแบบประมาณทุ่มครึ่งเราก็จะปิดเครื่องแล้วจะสาดเย็นๆเอา ไม่ได้ใช้ตอนกลางวันใช้ตอนเย็นนะ
แต่ตอนเย็นดี
ใช่
เมื่อวานเป็นฝ้าแบบเนี้ยฝ้าฝ้า แล้วพอใช้ไบโอชิปอะมันจะค่อยๆ
ตอนตอน มันค่อยๆไงใช่
บางๆลง